ร่วมเปิดศึกโดย น้ำหอมมาดามฟิน อิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวจากใบชาออร์แกนิก ไทยประกันชีวิต
มีความสุขกับเรื่องรักๆเหลือเกิน
เอาละข้อนี้จะสุขหรือจะทุกข์นะครับเปิดศึกข้อที่2
ราศีใดในช่วงนี้ได้แฟนเด็กรุ่นลูก
ไม่ได้อยากไปเสียและไม่ได้อยากลาเยือแต่พี่น่ะถูกใจรู้ว่ามองยังไงก็ไม่เบื่อเวลายกอีกทียกอีกทียกอีกทีหัวใจพี่จะวาย ส่งสายตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอก
หนูว่าคนนี้ค่ะ
และปิงปองตอบว่าราศี
พี่ปองค่ะ
ทำไมอ่ะ
คือมันมีบางอย่างที่ขยี้จุดเด็กๆนะ
เด็กๆชอบเหรออย่างเงี้ย
เด็กๆชอบความแบบ daddy แบบว่า โอบกอดแล้วคิดถึงคุณพ่อความรักความอบอุ่นความแบบกลิ่นเขียวอาบหรือความอะไรอย่างเงี้ย
ชอบความเป็นลุง
แนวนี้มันมี feel อยู่ daddy daddy อย่างเงี้ย
พ่อจ๋าพ่อจ๋าชอบ
พี่ปองค่ะตอบว่า
ผมว่าน่าจะเป็นผมไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะใช่นะ
และนั่นคือราศี
พี่ยงครับ
โอ้
ผมมีความรู้สึกเหมือนพี่ยงแฟนพี่ยงก็ยังอายุไม่เยอะนะ
แฟนพี่ยงเด็กกว่า
เข้าใจว่าอย่างนั้นเข้าใจว่าอย่างนั้นเข้าใจว่าอย่างนั้นแล้วก็ดูแล้วผมว่าสไตล์อย่างพี่ยิ่งยงหรือว่าสไตล์อย่างราศีธนูเนี่ยผมว่าถ้าเป็นอย่างพี่ยิ่งยงเนี่ยผมว่าลักษณะแบบเนี้ยสาวๆเด็กๆชอบ
เฮ้ย
เพราะว่าหนึ่งคือพี่ยงตัวเล็กงั้นเด็กๆก็รู้สึกว่าเอ้ยดูแล้วเป็นคนแบบอายุอาจจะเยอะแต่จริงๆหน้าตายังดูเด็กอยู่ฉะนั้นเด็กน่าจะเข้าง่ายเข้าใกล้แล้วดูใจดีอย่างเงี้ยผมว่านะมีรถก็หมดรถมีบ้านก็หมดบ้านคนอย่างนี้นะ
เขาเคยหมดมารอบนึงแล้วพี่ทิพย์ก็กำลัง จะตัดหัว
แล้วตอนนี้เขาไปอยู่ไหนครับ
เขาต้องหนีออกจากบ้านไปนานอยู่หลายเดือนอยู่พอสมควรครับผม
ซึ่งไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมครับ
เชื่อมันเหรอ
แล้วไม่ตอบตัวเองเหรอ
ไม่ตอบตัวเองเพราะว่าเราเป็นคนรักลูกรักเมีย
นั่น
แล้วเราเลิกแล้วไม่ยอมไม่เที่ยวแล้วตอนนี้พูดเลย
เป็นกี่ปีมาแล้ว
ไม่ได้เที่ยวช่วงโควิดที่ผ่านมา เดี๋ยวรอโควิดเปิดก่อน
มาถึงพี่สมจิตตอบว่าราศีมังกร
ครับ
ตัวเอง
ผมเองจริงๆไม่ใช่ตัวผมหรอกเพื่อนผมราศีเดียวกันเขาเดินมากับผมนึกมากับลูกสาวก็เลยทักว่า พี่ลูกโตไวจังอะไรเงี้ยบอกไม่ใช่นี่แฟนเขา แฟนคนใหม่ของเขา อายุห่างกัน25 ปี ผมก็เลยว่าเฮ้ยราศีมังกรนี่อาจจะใช่ นะครับเป็นอย่างนี้มากกว่า
ก็เลยตอบเพราะเพื่อนเขา
เพื่อนเขา
แล้วก็พาอีกคนหนึ่งมาให้เราไหม
อันนั้น เป็นเพื่อนของเขา
อยากอึกอักอยากอึกอักเวลาตอบอยากอึกอัก
ก็เป็นเพื่อนของเขาไงเพื่อนของเด็กผู้หญิงคนนั้น
ครับ
แล้วตอนนี้ก็คุยกับเราอยู่
แต่เราไม่ชอบเด็กเราชอบผู้ใหญ่เราชอบรุ่นครูอ้วนอย่างนี้เลย
กี่คน
ไม่มี
ไม่เล่นอะไรเลย
ไม่เล่นแล้วไม่เอาเลยไม่เอาอะไรเลย
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้
เนี่ยถ้าเรื่องจริงอะมันจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าเรื่องจริงจะไม่กล้าเล่น
คนในวงการรู้กันเนอะถ้าสมมติเป็นเรื่องจริงเป็นไง
มันจะอึกอักอะ
ใช่แล้วถ้าไม่จริงล่ะสมมติกี่คนกี่คน
เอ้ย6 คน
มาถึงพี่ยิ่งยงค่ะมีคนตอบพี่ยิ่งยงด้วยแล้วพี่ยิ่งยงตอบว่าราศีเมษครูอ้วนว้าวครูอ้วน
ผมว่าถ้าครูจะมีแฟนก็ต้องมีรุ่นไปรุ่นไปเลย
เหรอ
ใช่ไหมฮะจะมีทำไม
20ต้นๆเนี้ยเหรอ
ต้องประคองมาลากกันเดินทำไมล่ะ
เหมือนคุณสุนารีใช่ไหม
คุณอย่างคุณสุนารีนี่เขาก็มีแฟนแบบ
30ต้นๆก็ได้นะครูเนาะได้ไหม
ฮะ
30ต้นๆได้ไหมคะ
มีคนมาชอบเขาอยู่นะทำเล่นไปนะ
เอา35 35
ถ้าส่วนตัวจริงๆเลยนะมีความรู้สึกว่าไม่ชอบคนเด็กกว่า
ใช่
คิดว่าครู
แหละ
มาถึงครูค่ะ
ค่ะสำหรับอ้วนนะคะ
ดูสิว่าครูจะตอบว่าราศี สิงห์ พี่ป๋อง
แต่
เฮ้ยนี่ตอบแถวบน
ต้องบอกก่อนเลยนะว่าไม่ได้หมายความว่าทำให้ครอบครัวแตกแยก
ครับครู
มุมที่อ้วนมองเนี่ยอ้วนกำลังมองว่าราศีสิงห์เนี่ยเป็นผู้ยิ่งใหญ่ นะพี่ป๋องเนี่ยเป็นคนที่มีบุคลิกที่ทั้งอบอุ่นและก็ดูแล นะถึงเห็นอย่างนี้เนี่ยเห็นดูอย่างนี้เนี่ยแต่พี่ป๋องเป็นคนมีความอบอุ่นเวลาพูดถึงลูกอย่างเงี้ยจะสร้างความรู้สึกให้เราในฐานะที่เป็นผู้หญิงเนี่ยรู้สึกถึงความอบอุ่นว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยสร้างความดูแลให้ได้กลัวผีพี่ป๋องก็ดูแลได้ นะทำกับข้าวได้รักเด็กบุคลิกอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเป็นนักกีฬาด้วยเห็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นครบถ้วนมากจริงๆแล้วพี่ป๋องอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาจะรู้สึกดีกับพี่ป๋องนะคะ
แต่วิเคราะห์ซับพี่ป๋องหล่อเลย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะยกร้านข้าวต้มของผมให้ครูดีกว่า ผมยกร้านข้าวต้ม
วิเคราะห์ซับพี่ป๋องดูหล่อไปเลยอะ
จะไปยกให้ทำไมร้านเจ๊งไปแล้ว
แล้วนนท์ตอบว่าราศี สิงห์พี่ป๋องเช่นเดียวกัน
ใช่รู้สึกว่าจริงๆ3คนนี้พอแบบว่าเราพูดถึงว่าแฟนเด็กอะไรเงี้ยครับจริงๆมันเป็นได้ทุกราศีเลยนะมันเป็นได้ทุกราศีเลยแต่ว่า แถวบนยังไม่ค่อยออกเลยฮะแล้วก็บวกกับว่า ผมมองว่าพี่ป๋องเนี่ยมีเสน่ห์บางอย่างเวลาเขาพูดเขาคุยอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เขาแบบว่าคร่ำวอดอยู่ในวงการ water boy มาอย่างยาวนาน ใช่อาจจะแบบเหมือนเราแบบอยู่กับผู้หญิงบ่อยๆอะไรเงี้ยครับทำงานในวงการนี้บ่อยๆเขาค่อนข้างมีเสน่ห์ก็คิดว่าคนราศีสิงห์ก็น่าจะมีส่วนก็เดาๆว่า
เฮ้ยแต่แฟนผมเด็กทุกคนเลยนะห่างผม13 15 20 ปี
เคยติดคุกบ้างไหม
ติดคุกมา2 ปีที่แล้วเว้ย เนี่ยเล่นอย่างนี้เราเล่นไม่เอาทำไมไม่เอาเลยอ่ะเวลาหนูเล่นมาส่งอะไรมาให้อ่ะ เหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวนี้
แล้วแจ็คตอบว่าราศี สิงห์
พี่ป๋อง
คุณป๋องครับคือเมื่อกี้เขาก็พูดไปแล้วว่าเขามีแฟนเด็กผมเนี่ยเป็นคนรู้ว่าพ่อเนี่ยมีแฟนเนี่ยเด็กทุกคนเขาไม่ค่อยชอบคนที่มีอายุ
ใช่
เพราะเขาอายุเยอะแล้วแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ที่เขาชอบแฟนเด็กเนี่ยเพราะว่า อะดรีนาลีนมันหลั่ง เขาเคยเลือกแฟนผิดไปคนนึงเขาเสียใจ เขาโทรมาเล่าให้ฟังว่า พ่อไม่น่าเลยพ่อไม่น่าเลย หลังที่สิวเขาเยอะมากเลยลูก คือเขาเลือกผิด
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ป๋อง
ใช่เขาเลือกผิดแล้วก็ตอนนั้น
มันต้องสิวที่หลังหรือหลังที่สิวอะ
สิวที่หลัง
สิวที่หลัง
คือแสดงว่าสิวว่าใหญ่มากแล้วหลังมันเล็กมากเนี่ยเหรออยู่บนสิวเนี่ยเหรอ
สิวที่หลัง
เล่าผิด พ่อป๋องเนี่ยก็จะชอบแฟนเด็ก แฟนเด็กของเขาเนี่ยคือ เด็กมหาลัยนะเด็กมหาลัยนะโอ้ เคยหมดเงินกับผู้หญิงไปหลายหลายบาทเลยครับ
แน่นอน
ซื้อรถซื้ออะไรให้ด้วย
ซื้อรถซื้อกระเป๋า
ใช่
แจ็คพูดถูกมากเวลาแจกเด็กมหาลัยนะแจกยังกับหนังสงคราม กลับบ้านแจกลูกแต่เมียยังกับหนังชีวิต ชีวิตเขา
แฟนพี่ป๋องปัจจุบันก็เด็ก แล้วเดี๋ยวคุณป๋องกพลได้ออกไปข้างหน้าพูดเรื่องเกี่ยวกับการทำบ่อ ลูกของเขา
เฮ้ย
ตามนี้ครับคุณลิง
หนูเล็กตอบว่าราศี สิงห์ลุงป๋อง
ลุงป๋องค่ะ คือ อันนี้ชัวร์ๆเลยคือเขาคงไม่ได้มีปัญหาครอบครัวหรอกแต่ว่าเขาก็จะมีเพิ่มโดยที่ไม่ได้บอกภรรยาเขา คือ นิสัยมันแบบนี้อยู่แล้วอะแต่แบบเหมือนแบบเลิกแล้วเลิกแล้วอะไรเงี้ยแต่มันเลิกไม่ได้
คนเรามันติดอยู่ใน
มันอยู่ในนั้นมันอยู่ในเลือดในเลือดคือเขาพยายามเลิกหนูเคยรู้ว่าเขาพยายามเลิกแต่หลังๆมาเนี่ยพอเมียปล่อยให้แบบไปทำสวนทำไรอย่างเงี้ยเริ่มมาอีกแล้ว เริ่มมาอีกแล้วเรื่อย
ตอนนี้
เรื่อยๆเลยตอนนี้นักศึกษาที่ขาดทุนอะไรเงี้ยติดต่อเขาไปได้เลย
เขาเคยเลิกนะไปเลิกท่านก็บอกนะอ้วกออกมาจะทุนนักศึกษาทั้งนั้นเลย
ดวงเขาหรือว่าดวงเขา
มาถึงพี่ไม้ค่ะ
ดวงป๋าดวง
แล้วพี่ไม้ตอบว่าราศี กันได้ค่ะพี่ไม้ ราศีมังกรพี่สมจิต
ง่วง
เห็นอะไร
จริงๆไม่ได้ว่าเรื่องครอบครัวพี่เลยนะแต่ผมรู้สึกว่าคนราศีมังกรเนี่ยน่าจะแบบว่าอาจจะมีแฟนเด็กรุ่นลูกได้จริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบมังกรถ้าครูอ้วนใช้เหตุผลว่าแบบว่าสิงห์นี่แบบยิ่งใหญ่มังกรยิ่งใหญ่กว่าอีกอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นราศีมังกรครับ
แล้วพริมตอบว่าราศี สิงห์พี่ป๋อง
พี่ป๋องเยอะนะพี่ป๋องเยอะนะเนี่ย
คือจริงๆพิมแบบ มีรุ่นพี่ค่ะเขาเป็นราศีสิงห์ แล้วเขาก็หาแฟน เด็กมาสักพักแล้วค่ะ ใช่แล้วล่าสุดก็เหมือนจะได้แล้ว
เหรอไปหาที่ไหนฝากน้องพี่ไปคนได้ไหม
หาให้หน่อยได้ไหม
ก็คือนั่นแหละค่ะแล้วก็รู้สึกว่าราศีสิงห์เนี่ยเหมือนเป็นราศีที่สนุกสนานใช่ค่ะเหมือนชอบอยู่กับผู้คนแบบอะไรอย่างเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าน่าจะมีแนวโน้มว่าจะได้แฟนเด็กค่อนข้างสูงค่ะ
มาถึงน้องพริมค่ะตอบว่ากัน
พี่ไม้
เฮ้ย
โอ้พี่ไม้
เฮ้ยยังไงวะเฮ้ยรู้อะไรมาก่อน
มีเด็กแฟนเด็กรุ่นลูกเลยเหรอนี่ต้องไปหาตามโรงเรียนอนุบาลแล้วนะ
อาจจะไม่ต้องขนาดนั้นไงแต่ว่ามีเกณฑ์ว่าแบบน่าอาจจะมีแฟนเด็กก็ได้พี่ไม้อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้จะ31แล้ว
น้องอุ้มเรียนจบยังนะ
เขาเรื่องน้องอุ้มอีกแล้วเหรอ โอเคก็ได้น้องอุ้มเดี๋ยวเราคุยกัน
อุ้ย
เล่นกันทั้งรายการขนาดนี้
น้องพิมพ์ก็ตอบว่าพี่ไม้ค่ะมาถึงพี่เพชรค่ะเพชรตอบว่าราศีสิงห์
ครับผมพี่ป๋องครับอย่างที่บอกครับว่า
พี่ป๋องมาแรงมากเลยนะ
พี่ป๋องเป็นคนที่รักครอบครัว
เฉียบ
รักลูก
จริง
ทุกอย่างเขาทำเพื่อครอบครัว
ครอบครัวไหน
ครอบครัวเล็ก
โอ้โหจะดีอยู่แล้ว
ผมมั่นใจครับว่าต้องเป็นพี่ป๋อง
อาจารย์หลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ได้แฟนเด็กรุ่นลูกคือราศี
พี่ป๋อง
ยิ่งยง
พี่ป๋องเท่านั้น
ใช่ครับพี่
ราศี
พักสักครู่ครับ
ไม่ไหวแล้ว
หมดแล้วปิงปองมาเชียร์ตรงนี้ ตื่นเต้นแบบหัวใจวาย
พี่ป๋องเท่านั้นพี่ป๋องเท่านั้น
ราศี
ร่วมเปิดศึกโดย AIS 5G นิสสันอเมร่าสปอร์ตเทคใหม่ ดร.จิว G5 Essence Plus
อาจารย์หลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ได้แฟนเด็กรุ่นลูกคือราศี
ยิ่งยง พี่ป๋องเท่านั้น
ใช่ครับพี่
ราศี ธนูครับ
คนเดียว ปิงปองก็ดีใจ
อ้าวเหรอ
ตอบธนู
คนเดียวเลย
ธนูคือใครอ่ะ ธนูคือใคร
ยิ่งยง
โอ้ย
เล่นใหม่ได้ไหมอ่ะ
เล่นใหม่เถอะเล่นใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่เฮ้ยเจ๊
ชีวิต
ราศี ที่ในช่วงนี้ ได้แฟนเด็ก รุ่นลูกได้แก่ชาวราศีธนูบางคนก็บอกว่า ฉันมีสามีอยู่แล้วล่ะคะฉันมีภรรยาอยู่แล้วล่ะครับหรืออีกมุมหนึ่งถ้าไม่ใช่แปลว่าเรื่องแฟนจะเป็นเรื่องอะไร เรื่องการที่คนรุ่นน้องรุ่นเด็กกว่ามาดีลงานไงเป็นไงมันคิดได้หลายทางครับแล้วที่สำคัญคือดารานักแสดงเนี่ยก็มีผู้จัดการส่วนตัว อาจจะมีเด็กนะเข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ดูแลประสานติดต่อเอางี้เด็กพาโชคเอาตรงๆส่วนจะถูกโฉลกกันไปถึงไหนเนี่ยแล้วแต่คุณเลยนะตามสะดวกชาวราศีธนูเนี่ยนะครับ มันมีเกณฑ์รวยอ่ะตั้งแต่5 ธันวาที่ผ่านมาบวกไป2 ปีอ่ะชาวราศีธนูมีเกณฑ์ลงหลักปักฐานได้หาที่จ่อมให้เจอ ในช่วงนี้มันมีหลายเรื่องที่กำลังดีแต่บังเอิญคุณเจอโควิดเข้าไปไงมันอาจจะมึน อาจจะเครียดอาจจะทำให้ตามันไม่ค่อยสว่างก็เปลี่ยนใหม่ มาเป็นมีความหวังจากศึก12ราศีว่าโอ้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจากนี้เป็นต้นไป ที่หมอลักษณ์เขาทายว่าจะได้แฟนเด็กรุ่นลูกนั่นแปลว่าคนโสดคนไม่มีครอบครัว หรือคนที่เคยช้ำใจจากการเลิกกับแฟนมาแล้วเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาชาวราศีธนูเลิกกับแฟน สักเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาก็จะได้ใหม่แต่ก็คบและเรียนรู้กันไปนะครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้จะได้แฟนเด็กรุ่นลูกได้แก่ ชาวราศีธนูฟันธงครับ
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่น่ะถูกใจลุ้นว่ามองยังไงก็ไม่เบื่อเลยลองยก
จะมีเหรอเจ้าตัวแล้วมีไหมล่ะ
ไม่
มีครับ
ก็เหมือนที่อาจารย์เขาบอกพี่ทิพย์อ่อน
เรามี
พี่ยงกี่ปี
พี่ทิพย์อายุมากกว่าพี่6 เดือน
อ๋อมากกว่า
ปีเดียวกันครับ ปีเดียวกันแต่ว่าเขามากกว่าพี่6 เดือน
หรือว่าตอนนี้แบบชีวิตไปพัวพันกับเด็กๆ
มีไหม
เพราะว่าน้องโยโย่ลูกสาว ตอนนี้กลับมาอยู่เมืองไทยยังคะ
กลับมาแล้วครับ
ตอนนี้ลูกสาวอายุเท่าไหร่
ลูกสาวตอนนี้อายุ24หรือ23 24
โอ้นี่ไงห่วงลูกสาวไหม
ก็จริงๆมันถึงเวลาที่บางทีบางครั้งก็ต้องปล่อยลูกให้
เมื่อก่อนหวงตอนเด็กน้อยตอนนี้โตแล้ว
24แล้วเนาะ
24แล้ว23 24
แล้วลูกสาวห่วงเราหรือเปล่า
เป็นห่วงเรามากกว่า
ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่านี่คืออีกปีเดียวพี่ยิ่งยงจะ60แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วดูแลตัวเองยังไงคะ
เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะฮะแล้วก็นอนเยอะๆพักผ่อนเยอะถ้ามีเวลา
นอนวันละ18 ชั่วโมงนะ
โอ้เยอะไป
จะบ้าเหรอ
7-8 ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วเอาที่เราสบายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาหารก็ต้องกินที่อาหารที่มันแบบเพื่อสุขภาพจริง
ๆพี่ยิ่งยงต้องวิ่งทุกวันเลยเหรอ
ถ้าว่างปุ๊บจะต้องเดิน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 ลู่ฮะเดินแล้วก็วิ่งสลับกัน
อย่างน้อย
เห็นบอกวันหนึ่งเกือบชั่วโมงเลยเหรอพี่
45 นาทีบางทีก็50 นาที
เมื่อวานซืนไปวิ่งอยู่สนามหลวง200 รอบ
โอ้ย200 รอบ
รอบต้นมะขาม
และที่สำคัญ ติดหมอนวด
เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องจริงมาพูดจริง
หมอนวด
หมอนวดข้างนอกเนี่ยไม่มี แต่หมอนวดที่มานวดที่บ้านนะมีเพราะว่า
พอตอนเมียไม่อยู่เราเรียกมาที่บ้านเลย
ไม่ คือหมอนวดเนี่ยเวลาเราอยู่บ้านเนี่ยเราก็เรียกมานวดแต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว
เพราะว่ามันโควิด
มันโควิดฮะ โควิดนี่มา2 ปีแล้วไม่ได้นวดเลยอ่ะ
จริงชอบนวดไทยแล้วเรียกเขามานวดที่บ้าน
ใช่ครับมันทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้น ครับ
พูดเป็นจริงเป็นจังหมดเลยนะเนี่ยนะ
จริงครับเรื่องจริงฮะ เรื่องจริงถามแจ็ค
แบบนี้นะชีวิตดีนะเดี๋ยวได้เบอร์มงคลเอา
เอา ตามอาจารย์แจ็คบอกนะฮะ AIS มอบซิมเบอร์มงคลเสริมชีวิตกับทุกศาสตร์คัดเบอร์พิเศษจาก AIS Lucky Number มาเพื่อรายการศึก 12 ราศีเท่านั้นครับมอบให้ด้วยครับ
มงคลนะคะ
รวยนะ
จ้าจะบอกว่ารีบเปิดนะคะแล้วก็โทรไปหยอดสาวๆได้เลย
ติดต่อเรื่องธุรกิจอะไร
ใช่บอกว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์มงคลพี่สามารถเอาไว้ติดต่อธุรกิจอะไรได้หมดเลยขอให้เฮงๆโชคดีนะคะ
สาธุครับขอบคุณครับ
ข้อนี้นะคะมีคนตอบถูก1คนค่ะนั่นก็คือพี่ป๋องนะคะแต่ว่าพี่ป๋องค่ะตอบถูก2ข้อเพราะฉะนั้นไม่ต้องจับธง
ก็ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับราศีธนูนะครับที่จะมีเด็กๆมาดูแลแล้วก็มา support บางทีอาจจะไม่ใช่แฟนก็ได้อาจจะเป็นแบบลูกค้าหรือจะเป็นแบบว่าคนที่มาทำงานกับเราให้ความเจริญกับเราหรือเสริมดวงให้เราก็เรียกว่าดูแลเราแล้วทำให้เราเจริญรุ่งเรืองขึ้นสาวๆเข้ามาได้ครับมาดูแลเรื่องงานเรื่องการหรือมาช่วย support ในเรื่องของเสริมดวงบารมีให้แต่ถ้าจะมาเป็นแฟนคงไม่ได้แล้วครับเพราะเรามีเมียแล้ว
รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย AIS 5G คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย
คนเดียวได้2ธงนะครับสุดยอดถือว่าฉลาดมาก
ครับผม
เพราะฉะนั้นนะคะพี่ป๋องค่ะคือผู้โชคดีนะคะได้รับเงินขวัญถุง 10,000 บาทจาก AIS 5G คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทยค่ะเชิญลิซ่าค่ะ
เชิญครับลิซ่า
มันรวยจริงไม่รวยทิพย์นี่เป็นไงรวยจริงไม่รวยทิพย์
รวยจริงไม่รวยทิพย์รับไป 10,000
ขอบคุณครับ
แบ่งใครไหมคะ10,000เนี้ย
มันเหมือนมีสัมภเวสีน้องไอซ์มันคอยจะมากระแซะกระแซะเรา500 500
แต่เราเป็นคนดีเรา
ไม่ให้
เยี่ยมครับ
ค่ะแล้วขอขอบคุณผู้ร่วมศึกทั้ง 12 ราศีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณลิซ่า
ขอบคุณลิซ่าด้วยนะคะ
ขอบคุณ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้นะคะย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก 12 ราศีค่ะ YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้และพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์เที่ยง 15
เช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้